ปึ๊บปึ๊บไปจ้างเข้าบ้านกัน
อ่ะเสร็จพอดีเลย
ไป
อ่ะมาวาดกัน
ตัวนี้สวยดีแกเนี่ย
สวยอยู่แล้วตั้งใจวาดทั้งวันเลย
อืมเร็วๆเถอะไป กลับบ้านก็แม่จ้ะ
เอาเลยรีบกลับเร็ว เพื่อนได้เก็บเงินเอ็นมาได้โคตรเยอะเลยมึง
เฮ้ยมาแบ่งกันเล่นมั้ง
เฮ้ยไม่เล่น
โอ้ยเจ็บ
โอ้แค่นี้ทำเป็นเจ็บ
เออเออแล้วพรุ่งนี้มึงมาโรงเรียนไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะกาย ประกวดวาดรูปนี่เหรอจะบ้าเหรอทำไม่ได้หรอก
ก็เมื่อกี้ข้าเจอครูเขาพอดีอ่ะครูเขาบอกว่าต้องการตัวแทนห้องข้าก็เลยนึกถึงเองว่ะข้าชอบเห็นเองนั่งวาดรูปนี่ว่ะ
ทำไมล่ะเธอก็วาดรูปเก่งไม่ใช่หรอ
ผมวาดไม่เป็นหรอกครับผมวาดได้แต่รูปการ์ตูนครับรูปที่เขาประกวดวาดกันน่ะผมวาดไม่เป็นหรอกครับ
แต่ถ้าไม่ใช่เธออ่ะก็ไม่มีใครแล้วนะ วาดเถอะนะครูจะช่วยเต็มที่
ครับ ดีตรงไหนแม่ เพิ่งวาดผมไม่เป็นอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนวาดรูปการ์ตูนเหรอลูก
แม่ไม่เข้าใจหรอก ก็มันวาดไม่เหมือน แถมวาดหัวข้อเฉลิมพระเกียรติในหลวงอีกด้วยไม่เห็นจะเข้าใจเลย ปีแล้วก็วาดปีนี้ก็วาดแล้วปีหน้าก็ต้องวาดใหม่อีก
อ้าว ข่าวในพระราชสำนักมาพอดีเลยพึกมานี่มาลูกมามานั่งกับแม่ ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จะเล่าอะไรให้พึกฟัง เห็นไหมลูก นี่คือกษัตริย์ของแผ่นดิน ที่ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆของพระองค์ พระองค์เป็นศูนย์รวมใจ ทรงรักและคอยห่วงใย ใส่ใจในทุกๆเรื่อง นี่แหละ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยทุกคน รักและเทิดทูนพระองค์ด้วยหัวใจอย่างแท้จริง ตั้งใจดีๆนะลูก ทำเพื่อในหลวงของเรา นะ
ครับแม่
อืม คอนเซปต์ใช้ได้เลยนะ อืม ว่าแต่ที่เว้นไว้เนี่ยคือในหลวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับรูปในหลวงครับ แต่ผมยังวาดรูปในหลวงไม่ค่อยเป็นเลยครับ
ตั้งใจนะ ครูจะเอาใจช่วย
ครับผมจะพยายามครับ
กลับมาแล้วจ้า
เบาๆค่ะพ่อ เดี๋ยวลูกตื่น
โอ้โห ไหนขอพ่อดูหน่อยสิว่าลูกชายเราเนี่ยวาดภาพอะไรกัน โอ้วาดภาพในหลวงเหรอ
เขาดูตั้งใจนะพ่อ เนี่ยกลับมาจากโรงเรียนก็นั่งวาดเลย
อืม
ยังมานั่งดูข่าวแล้วก็ถามเรื่องพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านกับแม่ด้วยนะ เฮ้ยเด็กสมัยเนี้ยเนาะ ไม่ค่อยได้เห็นภาพการทรงงานของพระองค์ท่าน ก็เลยได้ไม่ลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจพระองค์ท่านสักเท่าไหร่ ฝากลูกชายขึ้นนอนด้วยนะคะ
จ้าเดี๋ยวพ่อจัดการ
พ่อ เอิร์กฝันเห็นในหลวง ในหลวงยืนมองผม ในหลวงยิ้มให้ผมด้วย
ผมเรียกใจนะลูก
ในการวาดภาพเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้นะครับ เรามีเวลาให้นักเรียนทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที นักเรียนลงมือทำได้ครับ อ่าหมดเวลาครับ ทุกคนส่งได้ครับ
ไม่เป็นไรนะ ทำไมเว้นที่ว่างไว้วาดรูปในหลวงสุดท้ายล่ะคะ
ผมวาดรูปคนไม่เป็นนะครับ ผมเพิ่งหัดวาดเมื่อวานก่อน ผมไม่กล้าวาดอะครับ ผมกลัวมันไม่เหมือนครับ
เหมือนสิ ภาพวาดของในหลวงอ่ะ ใครวาดก็เหมือน เพราะเราวาดจากข้างใน ไม่เคยเห็นหรอ เราเห็นภาพฝีมือของใครก็ตาม เราก็ดูออกว่าภาพนั้นคือภาพของในหลวง เพราะสำหรับคนไทยนะ เราไม่ได้มองภาพถ่ายของท่านด้วยสายตา แต่เรามองด้วยหัวใจ ภาพของพ่อมันชัดเจนอยู่ในนี้แล้ว อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนไงคะ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราจึงต้องวาดรูปในหลวง พ่อครับ ผมได้เห็นในหลวงแล้ว ไม่ใช่ในความฝัน ในหลวงท่านมองผม ท่านยิ้มให้ผมด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ภาพพ่อยิ้มภาพพ่อหัวเราะภาพพ่อเล่นดนตรี ภาพพ่อย่ำโคลนภาพพ่อตรากตรำในทุกพื้นที่ ภาพพ่อก้มลงไปจับมือ เด็กน้อยกราบสวัสดี